แล้วแต่พี่
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการแล้วแต่พี่
แล้วแต่พี่ เฮ้ยเฮ้ยชัชชาติมากินจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยเหี้ยเผ็ด เฮ้ย เฮ้ยหายไปนานนะมึงเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะในหนังมาเวลมันยังภาคสองไม่ต้องสองสามปี อี พี สามมาแล้วนะหลังจากที่หายกันไปสองปี
ไอ้เหี้ยสองปี เดินถนนดีๆไม่ได้ไงเนี่ย
แล้วจะสอยส้นตีนเลยนะมึงดูพื้นเถอะเนี่ยไม่มีที่เดินให้เลยเนี่ย
เดินแบบหนูหนูจะยิ้ม
ต้องเดินเอียงๆนะ เหมือนเดิมวันนี้นะวันนี้ไม่มีแขกรับเชิญเราเราไปกับพี่แท็กซี่ก่อนให้เขาพาเราไปหาอะไรอร่อยๆกิน
เออยังไง เออ เออเดี๋ยวตากล้องจะโดนรถเอาไปแดกกันนะ
นะ
ลงไปก่อนไอ้ตากล้อง
เฮ้ย อี พี นี้เราได้ร่วมเฟรมด้วยกันนะปกติปกติจะผัดกันถ่าย
อ่ะแน่นอน อ่าตอนนั้นแบบมีมีคนมาเพิ่มคนหนึ่ง
อ่า
เออไม่มีตังค์จ้างมึงนะมึงไม่ต้องยิ้มหรอก ไอ้คนถ่ายเนี่ยอยากให้มีตังค์จ้างก็สนับสนุนพวกเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์อะไรต่างๆ
ใช่ฮะ ใช
ข่อบคุณล่วงหน้าครับผมไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาพี่แท็กซี่กันดีกว่าเอ้ยนี่เลยไหมนี่เลยไหม
ไปไป ไปแล้วไม่ทันแล้ว
เอ้ยไหวไหมโอ้หมอปลาหมอปลา หมอปลา มามามา
ผมแย่ผมแย่ มาแล้วมาแล้วพี่เก๋เรียกเลยพี่เก๋ดิวดิ
ให้กูเดียวเหี้ยมึงจะอ้วกใช่ไหมเนี่ย
เออกูจะอ้วกดิวหน่อย
อ้าว อ้าว
ไปเลยมาแล้วมาแล้วเอาเลย
มาแล้วนี่ไง
เอาเลย
สวัสดีครับพี่พี่ รบกวนอะไรอย่างได้ไหม พี่แนะนำผมหน่อยแล้วพี่พาผมไปกินได้ไหม
แล้วมันจะอร่อยเหรอ
โอ้ย
เอ้ย
มันมันสนุกตรงนี้แหละพี่
ลุงกำลังจะไปกินข้าวอยู่
อ๋อเราจะไปกินข้าวพอดีเลย
ใช่
ไปกินกับผมไหม
เอาเถอะตามสบายไม่เป็นไรหรอก
อ
อ๋อเหรอี
ไม่เอาดิลุงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอ่ะ
ได้ได้ได้
เย้
แต่ไม่รู้ว่ากินอะไรนะ
ไปถึงแล้วเหรอลุง
ใช่ ฮะ เติมน้ำมันเหรอ
เดี๋ยวรอลุงเขาก่อนแถวนี้แถวไหนวะ
ป้ายยังป้ายยังอ่านไม่ออกดูป้ายดิป้ายแบบเซอร์มากเลยนะ
นี่บุรีไปอีกแล้ว
พาผมมากินอะไรอ่ะ บอกได้ยังอ่ะ
ต้มยำหัวปลาช่อน
ต้มยำหัวปลาช่อน
ต้มยำหัวปลาช่อนครับ
มีเมนูเดียวเหรอ
นี่มันมีเมนูเขาอยู่
อะไรลองเรียกดูลุงชื่ออะไรนะ
ที่ธีรพร
ไปลุง
ลุงธีรพรพาไปหน่อยนะ
เหรอทั้งร้านมีแต่เมนูต้มยำเหรอครับ
เป็นต้มยำอะ
ขายเมนูเดียวด้วยทั้งร้าน
ไม่แต่มันมีหลายหลายอย่างไงไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเนื้อปลาพุงปลาเล็กพุงปลาใหญ่พุงปลาใหญ่พิเศษ
อ๋อเหรออะไรอร่อยอะครับ อร่อยทุกอย่างก็มีอย่างเดียวต้มยำ
มึงจะบอก
เป็นร้านที่ขายแต่ต้มยำเว้ยเมนูอื่นไม่ขาย
ใช่
งั้นเอาชามหนึ่งพี่เอ๋ผมกินน้ำใสไหมพี่เก๋กินน้ำข้นนะ
ได้โอเค
อ๋อข้าวตักเอง
นี่ข้างหลัง
เฮ้ยข้าวตักเองว่ะแล้วเขาเขาตักเยอะไม่ขาดทุนเหรอครับเนี่ย อ๋อเหรอดูดูลุงตักข้าว
กำลังสวยเลยแต่มันถือว่ากินไม่เยอะนะ
ลุง เหรอถือว่ากินไม่เยอะนะ
ถือว่ากินไม่เยอะ
มีผักฟรี
อ่า
ข้าวจานเท่าไหร่ครับ เฮ้ยไปถ่ายวิธีเขาทำอะไรถ่ายดิ
อ๋อนี่คือคือน้ำ แล้วมาทำเป็นน้ำใสกับน้ำข้นได้อีกทีหนึ่งอ๋อแล้วนี่อะไรฮะเนี่ย
อ๋อที่วาง
อ๋อที่มีอะไรที่วางวางที่วางเฉย
ถ้าเคยเห็นร้านอาหารขายเมนูเดียวเลยเก๋กู
เปิดมานานยังครับพี่
เปิดมาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วเหรออยู่ที่นี่ที่เดียวเลยเหรอที่แรกเลยปะ
ที่นี่ที่เดียวค่ะ
จริงป่ะแล้วเอาเอาสูตรมาจากไหน
อ๋อเป็นสูตรของแม่ค่ะ
แม่อ๋อแล้วก็เลยขโมยสูตรแม่มาทำอ๋อแล้วแฟนพี่ไปไหนอ่ะ
อ๋อแฟนไปทำงาน
อ๋อทำงานแยกกัน
ค่ะ
ข้าวเองด้วยว่ะชอบตรงนี้แหละโป๊ะไปที
อืม ใช่มึงตักก่อนมึง
เอาตักแล้วเหรอ
กูตักแล้วกูรอมึงอ่ะ
นี่เขานี่นี่เขามีเขามีผักกับ
อะไร
น้ำพริกให้ตักด้วย
โอ้อันนี้อะไร
สะเดาแล้วก็ผักอะไรคล้ายผักขยงขยงอะไรภาษาอีสานไม่รู้อันนี้เราไม่เคยกินเลยเราขอแบบอย่างละน้อยก่อนเดี๋ยวมันไม่หมดแล้วก็มีมะกรูด
แล้วตอนโถเยี่ยวกูที่ไหนล่ะมะระขี้นก
หมอมะระขี้นก
เออ
เคยไม่เคยกินอ่ะนี่เก๋
มาอะไรมา
เฉียดแดกงูแล้วนะ
ไหนอ่ะ
ดูจริงเนี่ย ดูหัวปลาช่อน
ไอ้เหี้ยถ้างูหัวขนาดนี้ตัดอนาคอนด้าแล้วล่ะเอามึงลองก่อน
ชิมน้ำก่อนเลย
อะไรของกู
หอมด้วยอร่อย
นะ
อร่อยอร่อยอร่อย เป็นไง ได้ไหม
บ้านๆดีว่ะ เจ๋งละ ให้กูลองก่อนนะเอาน้ำก่อนนะนี่มา เฮ้ย สวยนะ
สวยนาด้วยเหรอ เอออร่อย
อันนี้ดีอันนี้ดี
ชอบชอบทั้งสองเลยน้ำข้นน้ำใสมาลองแก้มปลาดูก่อนนะ อือแก้มปลาช่อน
เออไม่กินเป็นเหรอนะ
กินเป็นโถนี่
เป็นไงวะ
อร่อย
ปลา
ปลาไม่มีกลิ่นด้วยก็กิน
เอาดิเอาดิ นี่นะปลานะ อืม
ที่ไปแก้มปลาทอดเนาะ
เออว่ะ สดดีว่ะเฮ้ยนี่ตัวเด็ดเลยเบิร์ด
แห้งเหรอ
ใส่เข้าไปทั้งเม็ดน่ะเอาแล้วนะ <coughs> อุ้ยเหี้ยเผ็ด ไหนสะเดาคือไหนเบิร์ด
สะเดา
แต่ผมผมมันมัน
อือหือ
อะไรวะ
เหี้ย
เลย
มันแตกรับรสอ่ะมันก็จะกินข้าวอร่อย
เหรอ
ไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ตัวเดาหรือบอระเพ็ดเนี่ย
พี่ออสมีลูกมีเมียปะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยโสดเหรอเนี่ย
นี่
โอ้ยังไม่
เอ้ยเอาแล้วกูว่าต้องมี something อ่ะสองคนเนี้ยจริง
ว่าชัชชาติมากินนะแกโชว์รูปเมื่อกี้อยู่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอดูหน่อยดิโชว์หน่อยดิ
เฮ้ยมันไอคิดนี่หว่า
เฮ้ยท่านชัชชาติ
เออถ้าชาติชาติมากินจริงด้วยอ่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนยังไงครับเดี๋ยวเผื่อคนดูเขาอยากมากิน
เอ่อ ตั้งอยู่ที่ถนนนวลจันทร์ตรงข้ามซอยนวลจันทร์หกสิบสี่ค่ะ
ตรงข้ามซอยนวลจันทร์หกสิบสี่อยู่ใน
ปั๊ม
ค่ะอยู่ในปั๊มแก๊ส
ปั๊ม
ปิโตนาด
ปั๊มซัตโก้นะคะ
ปั๊มแก๊สปั๊มปั๊มอะไรวะ
ซัตโก้
ซัตโก้ไอ้เหี้ยปิโตนาดเฉยเลย
ปั๊มซัตโก้ซัตโก้
ซัสโก้อ่าก็
เออ
ซัตโก้
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามากินได้
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่
อยากยัง
เท่าไหร่ครับทำมาเป็นตีมือแตะตัวกันด้วยกูว่าใช่แหละพี่ตุ้ยกับ
หัวปลาพุงปลา สาม
พี่ออสต้องมีอะไรสักอย่างแหละถึงก็ต้องมากินมากินร้านพี่ตุ้ยทุกวันเนี่ย
สาม บวกแปดห้า ดีใจอ่ะ
หมอปลาเข้าหมอปลาเข้า
เฮ้ยหมอเข้า
เฮ้ยเอาแล้วว่าไอ้เหี้ยเข้าในปั๊มเฮ้ย เฮ้ยแล้วเอาแล้ว เฮ้ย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 
ไอจูไม่ต้องถ่ายทุกอย่างก็ได้นะ
เฮ้ยเหี้ยหมอปลาเข้ากลางปั๊มเลย
ก็ถ้าใครอยากจะมาพาเราไปกิน อะไรอะไรก็ได้ของคาวของหวานอะไรก็ได้หรือจะพาไปทำกิจกรรมอะไร
ใช่ อ่า
inbox มาได้เลยไปละแล้วแต่พี่เออไป
พี่ แล้วแต่พี่